จ้า จ้าเอเด็กๆ ได้เวลาเข้าคอก เอา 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 อย่ากวนกันลูก อย่ากวนกัน น้ำเพชร แม่คิดฮอด แม่ไปเที่ยวมามื้อเนี่ย แม่คิดฮอดลูกสาว เอา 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 <laughs> อยากหยอกหมา ว่า หมากับพ่อหมาอยากหยอก โอ๊ย <laughs> เห็นกันบ่ได้อยากหยอกกัน เอ้ย หาวร้อง หาวร้องแล่นเข้าคอกแล้วพุ่น เอา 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 <laughs> หาว หาวแล่นเข้าคอก ได้เวลาเข้าคอกกันแล้ว วันนี้ไปเที่ยวเพิ่งมา ให้เด็กๆกินหญ้าในคอกกินไม่หมดเลยเห็นไหมเนี่ย กินจนไม่หมดเลย อิ่มละสิ ตัดหญ้าให้กินนะคะ เราไปเที่ยวงานเจ้าพ่อพญาแลเพิ่งมา กินหญ้า กินหญ้า อิ่ม กินบ่เบิด เข้าคอกลูก เข้าคอก
ไปลูกไป ไป ไป
น้ำเพชรจ๋า โอ้ย หอมสุด โอ้ย หอมสุด คิดถึงแม่ละสิ หอมสุด หอมสุด ไปเข้าคอกไปลูกไป อย่าบอกยากไป อิ่มจนกินบ่เบิดผุนหญ้า เอ้ย เจ้าบ่าวดีใจหลาย ดีใจหลายเห็นกัน กินจนไม่หมดอ่ะ หญ้า คือกินบ่เบิดว่ะ คือหญ้าอ่อนๆ กินบ่เบิดเลยไหม พูดล่ะ
นอกนี่พญา เพิ่นรอดหรอก
<laughs> น้ำเพชรน้อยอะ น้ำเพชรน้อยอะ ฮะ โอ้ ท้องซ้ำน้อยเพียน้ำเพชรอ่ะ เพีย เพียมาหมุนแหนขาอยู่เพีย คือกินบ่เบิดสันเด้ เอา กินหญ้าบ่อึด บ่เบิดก็อัดเฟียงลงอีก
กิน
จะกินหญ้าก็กิน อยากกินเฟียงก็กิน เรียกกินเลย เรียกกินได้เลย เอา น้ำเพชรก็เลย น้ำเพชรก็เลย บ่หนีเลย <laughs> ไปเข้าคอกไปลูกไป ไปเข้าคอกไป เข้าคอกเลย เข้าคอกเลย น้ำเพชรเข้าคอกเลย เข้าคอกลูก เข้าคอก ไป ท้องสามเข้าคอกแล้วเด้พุ่น หาวดอก หาวดอกนี่พุ่น เข้าคอกเลย ฝ่า ฝ่าเดคอใส่กัน <laughs> โอ้ย ความสุขของเด็กๆ ได้เวลาเข้าคอกแล้วลูก กินน้ำจนเบิดคอกต้น กินน้ำจนเกลี้ยง คอกใดเป็นคอกใดสองแม่ลูก กินหญ้าบ่เบิดจักคอกเลยต้น เหงานอนเขียวๆกินบ่เบิดเลย คอกนี่คอกน้ำว่า เขาคอกบ่ถือคอก คอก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  ถอยมาคอกเจ้าของลูกเร็วเร็วเร็วไปคอกเจ้าของเร็วคอกคอกคอก คอกเร็วคอกเร็ว เอาคอกเขาคอกคอกไผคอกมันตัวลูก เรียกกินทั้งหญ้าทั้งฟาง กินจนบ่เบิดอยู่นี่ กินจนไม่หมดกินจนไม่หมด น้ำเพชร น้ำว่า ป้าจ๋าน้ำว่าเอ้ยเอิ่นกับยางมาโลดเด็กว่ะ
ยายกินบ่อนกล้วยลูกพ่อเตรียมมาให้
หอมสุดๆหอมหอมสุดๆมื้ออื่นยังกิน
กล้วยเอามา
นิสัย
อยู่อัน พวกนี้
มื้ออื่นล่ะมันสิสุกพอดีมื้อนี้มันเฮิม มื้ออื่นยังกินนี่ล่ะมื้ออื่นแม่พากินกล้วย มื้อนี้พอหำหามมื้ออื่นสิสุกพอดี